สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส นะโม ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สิทธิวีนี่เป็นวันชัย ซอยโสดสามประการ พระจันโทขึ้นนั่งเทียนก็ว่า นกแอ่นแสวก็ว่าดี มือนี้วันนี้ พระจันชา ได้กอม นอง เพิ่นลันผู้ใช้ ลันของในเด้อลันปากก็ได้ เพิ่นลันของเอาใช้ นี่พระเมตไตร ก็ว่าดีมือนี้วันนี้ผู้เฒ่าเกิด เป็นสาว ก็ว่าดีมือนี้วันนี้เพิ่นฟันเต่าให้แพ้ มาโห ก็ว่าดีมือนี้วันนี้ขุนทะลง ได้ขึ้นนั่งปราสาท นักปราชญ์เจ้า คำแสน ลูกไผ่ เบิกบาสี ลูก มาเบิกเงิน ก็ว่าดีเจ้าบ้านแต่งปุนแปง แพงคำหักลูกแก้ว เมื่อนี้แล้ว พากัน ตกเครื่องพันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมอยู่ผ้าขวนอยู่สันล้อน ใส่ละมีทั้งฝ่ายผู้แหวนใส่ก่อย ปัดน้อยสอยสังวาน มีอาหารหลายเหลือภาคพร้อมละทุกสิ่งทุกอันผู้พัน และมากีบเฝ้าวางหีบเดาดา มีมาลาหอมห่วงเฮา มีทั้งเรา ใส่ผ้าขวนลูกเต้าโอ ไว้ใบสี มีทั้งไข่หน่วยดี เกียงปอดพยอดแก้วทดมาตั้งแต่เมืองป่า เพื่อจักมาบาสี สู่ขวัญให้แก่เจ้านาค ทั้งสามมือนี้เจ้าจะได้พัดภาคห้องและเคหามลา บิดา มารดาและพ่อแม่ ไปบวชสร้าง ในพระศาสนา คิดถึงคุณมารดา มาลำบาก พ่อแม่เลี้ยงเจ้านาคไม่อยากถึงนา ลาการ อง กินของหอน แม่เจ้าก็ได้คอยเพียร อด แม่อุ้มทอง เจ้าละถ้วยโทษหอย กิ่งเกือนไปมา โลตันตาแม่เจ้าใจจากไขจากมรณาตำสีไว้ ลูกน้อยอ่อน แม่เจ้า ก็อุอยู่สีสุขสีซ้อนอากเรือลาย ทรมานกาย จนว่าได้ ทศมาทุ สิบล้วนเดือนเต็มเดือนก็จึงได้ ห่มจากท้องแม่มันดาออกแล้ว ลูกแก้วแม่เป็นชาย ฝูงตายาม ไทยเฮือนต่ำ ก็มาแยง แพงคำหักลูกแก้วลังคน ก็ได้ มีดมาตัดใส่แห่ เพชร หลังคนคือ ได้บวยน้ำ มาละอาง ลังคน ก็ได้ผ้าขาว ผืนอ แม่เจ้าอ่อน ให้เจ้านาค วันละสามคาบแม่ก็อาบน้ำให้เจ้านาค วันละสามที แม่ก็ขัด ลูบไหล แม่เจ้าก็เอาใจใส่ ทุกคำถึงเมื่อเดือนหกมา แม่เจ้าก็อุ้มเจ้านาค เข้ามาไว้ในอูแม่เจ้าก็อุ้ม เจ้านาคเข้ามาสู่กินนม ลูกแก้ว พ่อแม่เลี้ยงใหญ่แล้ว พอแลนตามภาษาเด็กอ่อนเจ้านาคก็จึงใหญ่เป็นคนนาคก็มีความกังวล และเดือดร้อนคิดขังคอน เจ้านาคก็คิดลา สังขารบ่มันเที่ยง หูบิดเบี่ยงไปมา เป็นอนิจจาบ่เลิศแล้ว คิดพุทธศาสนา เจ้านาคจึงอำลา บิดามารดาและไปบวชสร้างเป็นสามเณร เรียนสิ้นได้แล้ว มือ ก็ได้ยี่สิบปี บรบวนคักแน่ฝูงพ่อแม่จึงจัดหา ไปบอกศรัทธา และทั้งพวกพ้องหาย บางพองมี ได้เสื้อสาดเป็นของอาจปูนอน บางคนก็ได้และผ้าผ้าอาจผาดทั้งไตบางคนมีใจใส สุดขนาดได้บาทและผ้าสบง บางคนได้ถงและไม่เท่าลางคนได้น้ำเต้าและกองเข็มดินสดันเครื่องบริวาร เครื่องบริโภคลางคน ก็ได้ผ้าตกถวยขันที กา ขี้ลาและบากแต่เป็นของบริแต่เป็นเจตนาทานอันลำยิ่งเพื่อจะให้เจ้านาค เด่นนา <coughs> พระเจ้ามิ่งเมตไตรทั่วละไว้ อกเจ้านาคให้ได้บทพ้นโศกอยู่สวัสดี ว่ามาเยื ควรเอ๋ย ควรเจ้าไปชมชะนีไก่แก้วผู้ผา ไปสมวังปายุสาใหญ่ ควรเจ้านาคไปยิกคิว ใส่ฝูงสาว ก้อยมานี่วันนี้ ว่า มาเยอะ ควรเอ๋ย ให้จะมาสายยอมวาดใหญ่กวง มาทรงสร้างสืบศีล ให้เจ้ายินดีด้วยดอมทำทุกเศร้าคำ มืออย่ามีส ว่า มา เยอะ ควรเอ๋ยประสิทธิเตโราชา ธิราชให้ได้ดังอินทธิราชไทย ผู้มินทุกแดนดิน โอยออมทุกท่านผอง มาไว้ท่าน ย่อยกยืนยินดี ถวายเองขจุลีตั้งต่อ คิดหอดนอถวายธรรมนาเงืองเหือแก้วเงินคำเฮ บูชาแล ทุกคำเศร้าให้เจ้านาคได้เป็นเจ้า เป็นใหญ่ผ่านมียศ คือเดชในวาน อย่าได้มีผู้เคียดให้ และวิหิงสา ให้เจ้านาคมีใจกรุณา ให้เจ้าได้ เป็นเจ้าลงยศ ว่า มาเยอะ ควันเออทุกอยากหายคอยกระทำเพียร ให้มีใจเสถียรแข็งขนาดองอาจแพ้ภัยสุตตนิกาย จบเพศเพียงพระวินัย พระพิธรรมมาไข ให้เจ้าหูแจ้งจอด ตลอดเท่าถึงพระมหาประธาน กับเฮืองลาดให้ปราสาทแก้วและเม่งซ้อน อาภรณ์หลายแก้วจริงสร้างมามิงอันคำตนองอาลือสา ผ้าขวัญดา แต่งไว้แล้ว มีทั้งจอกแก้ว และขันทองของดาดีมี ทุกพ่อแม่ได้แต่งไว้ มาลาหอมห่วงเงา ยศโยกวง ให้เจ้านาคอยู่เย็นใจ ก็ นสาธุ มอบเวทเขต นาคให้ตอนดี ว่า มา เยอะ ขวัญเอ๋ยประสิทธิเตโอราชา ธิราชให้ได้ดังอินทธิราชไพ ผู้มินทุกแดนดิน โอยออมทุกท่านผอม มาอวยท่าน ย่อยกยืนยินดี ถวายเองขจุลีตั้งต่อ คิดหอดนอถวายธรรมนาเงืองเหือแก้วเงินคำเฮ บูชาแล ทุกคำเศร้าให้เจ้านาคได้เป็นเจ้า เป็นใหญ่ผ่านมียศ คือเดชในวาน อย่าได้มีผู้เคียดให้ และวิหิงสา ให้เจ้านาคมีใจกรุณา ให้เจ้าได้ เป็นเจ้าลงยศ ว่า มา เยอะ ควันเออทุกอยากหายคอยกระทำเพียร ให้มีใจเสถียรแข็งขนาดองอาจแพ้ภัยสุตตนิกาย จบเพศเพียงพระวินัย พระพิธรรมมาไข ให้เจ้าหูแจ้งจอด ตลอดเท่าถึงพระมหาประธาน กับเฮืองลาดให้ปราสาทแก้วและเม่งซ้อน อาภรณ์หลายแก้วจริงสร้างมามิงอันคำตนองอาลือสา ผ้าขวัญดา แต่งไว้แล้ว มีทั้งจอกแก้ว และขันทองของดาดีมีทุกพ่อแม่ได้แต่งไว้ มาลาหอมห่วงเงา ยศโยกวง ให้เจ้านาค อยู่เย็นใจ ก็ นสาธุ มอบเป็นเจต นาคให้ หรือสา ผ้าขวัญดา แต่งไว้แล้ว มีทั้งจอกแก้ว และขันทองของดาดีมีทุกพ่อแม่ได้แต่งไว้ มาลาหอมห่วงเงา ยศโยกวง ให้เจ้านาค อยู่เย็นใจ ก็ นสาธุ มอบเป็นเจต นาคให้เอินสาธุ มอบเป็น